หมอนรองกระดูกคอเสื่อมรักษาได้ไหม และมีวิธีการดูแลแบบไหนบ้างนะครับ เกิดจากภาวะที่น้ำในหมอนรองกระดูกเนี่ยลดลงนะครับ เป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามวัยของโดยคนเราทุกคนนะครับ วิธีการรักษาเนี่ยไม่มีวิธีการที่จำเพาะเจาะจงนะครับ ไม่สามารถไปทำให้มันย้อนคืนกลับไปเป็นเหมือนในตอนที่เรายังอายุน้อยอยู่ได้นะครับ แต่มันมีวิธีการชะลอแล้วก็ป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้นนะครับ 1. การหลีกเลี่ยงการยกของหนัก อันที่ 2 การควบคุมน้ำหนัก อันที่ 3 ก็คือการใช้งานอย่างเช่น ก้มกดโทรศัพท์ต่อเนื่องนานๆ ส่วนวิธีการป้องกันก็คือ 1. เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อท้องและกล้ามเนื้อหลังนะครับ ให้แข็งแรงโดยการ 1 ที่ดีที่สุดเลยแนะนำว่าไปว่ายน้ำนะ อันที่ 2 แนะนำให้ทำเป็นการฝึกทำท่าแพลงก์นะครับ ก็เป็นการชะลอและป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้นนะครับ ร่วมกับทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นได้นะครับ